เอาละก็สวัสดีชาว Scum Gamer ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 4 ของซีรีส์ Ashen Land นะครับ ก็จะมีการเล่าเรื่องย้อนอดีตเพื่อไปดูจุดเริ่มต้นของเหล่า High Terron และมีการเปิดเผยความลับบางอย่างที่ทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ เหตุการณ์จะเป็นยังไงเนี่ย เชิญติดตามรับชมในคลิปนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเทพไฮเซอร์ครัสหยิบยื่นความพิโรธไปยังมหาสมุทร เมื่อนั้นอารยธรรมจึงสูญสิ้น และเหล่าโอเดอร์คิน ผู้พิทักษ์แห่งห้วงมหาสมุทรจึงถือกำเนิดขึ้น พวกเขาถือเป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะจัดระเบียบแดนมนุษย์ ประตูแห่งแกนทวีปได้ถูกเปิดขึ้นแล้ว อารยธรรมหนึ่งค้นพบวิทยาการต้องห้าม พวกเขาเรียกมันว่าดวงไฟแกนโลก พวกเขาใช้มันทำลายอาณาจักรศัตรู พร้อมกับฝังวิทยาการต้องห้ามนั้นไว้ใต้มหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ เพราะเกรงว่าในอนาคตอันห่างไกลอาจมีคนใช้มันเพื่อทำลายอารยธรรมของพวกตน ผลลัพธ์คือหายนะ ทวีปอันยิ่งใหญ่ถูกฉีกเป็นแผ่นดินใหม่กลางมหาสมุทร และนั่นคือการลงทัณฑ์ครั้งแรกจากเหล่าโอเดอร์คิน หลังกำเนิดศาสนจักร 1,095 ปี พระเจ้าลีโอไนท์พยายามตามหาดวงไฟแกนโลก ตำนานกล่าวไว้ว่ามันหลับไหลอยู่บนชายฝั่งของดินแดนแห่งพันธสัญญาอันไกลโพ้น แต่นั่นก็เป็นเรื่องเมื่อพันปีก่อน มันมีอยู่จริงอย่างนั้นหรือ ภารกิจตามหาดวงไฟแกนโลกจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้พวกเราได้สวมบทบาทเป็นกองกำลังของโฮลี่มาโกสซึ่งเป็นศาสนจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพียงหนึ่งเดียวในตอนนั้นนะครับ ภารกิจคือปกป้องป้อมปราการแห่งนี้เพื่อรอวันที่เทพไฮเซอร์คาจะจุติลงมาอีกครั้ง และนั่นก็คือวันนี้ครับ
จงดูตรงนี้รูปปั้นพระแม่ของเทพไฮเซอร์คัสจงเชื่อมั่นในศรัทธาของพวกเจ้าแล้วเทพเจ้าไฮเซอร์คัสจะจุติกลับมาเพื่อช่วยพวกเราเสมอจากความวุ่นวายและวิปริตณเวลานี้และเมื่อนั้น พระเจ้าที่แท้จริงจะปรากฏตัวต่อหน้าพวกเราผู้นำของพวกเรานั้นชี้นำเราผิด ลีโอไนท์ที่สี่ เขาพาพวกเราเข้าสู่สงครามโดยไม่จำเป็น จงปกป้องปราการของเราตรงนี้ ตั้งมาตั้งแถวตั้งแถว ตั้งแถวเร็ว
อันนี้พวกเราก็พยายามตั้งแนวกำแพงนะครับ แล้วก็พยายามคุ้มกันป้อมปราการนี้ไว้ ผมบอกเลยครับว่าโคตรนัวโคตรมั่วซั่วตัวเหล่งนะครับ
โอ้ย ที่ของพวกแกไล่มันออกไป ออกไปซะไอ้เนื้อฐาน นี่ก็ตีจังเลย พวกเราวิ่งบอลเป็นจริง
ท้องฟ้าสว่าง
อะไรอยู่ นั่นอยู่ด้านหน้าเรา
โอ้มหัศจรรย์เหลือเกินให้ตายสิ
ข้าจะไปหา
เราทุกคนทหารจะตายกันหมดแล้ว
ฉันเห็นผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นคือใคร
นั่นคือท่านเทพไฮเปอร์คัส ท่านเทพหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อน
เทพ ช่วยเราด้วย
พวกเราก้มลงก้ม
โอ้เดี๋ยวท่านเทพผู้เจริญ
แสงแดดพวกเรา ดูแสงแดดนั่นเราไม่ได้เห็นมาทั้งชีวิตเทพไฮเซอร์
ท่านเทพมาโปรดพวกเราแล้ว
เขามาช่วยเรา
ในมือท่านถืออะไรน่ะ
ข้าศรัทธาต่อท่านเสมอข้าสวดวิงวอนให้ท่านทุกครั้งทุกเช้าทุกเย็นทหารพวกนี้ทั้งหมดล้วนแต่นับถือเคารพท่านเสมอขอบคุณมากที่ท่านมาช่วยพวกเราเอ๊ะ นี่อะไรเหรอ
ข้า รอท่านมาทั้งชีวิตแล้ว
นี่คืออะไร เดี๋ยวท่านจะไปแล้วเหรอ
ท่าน
โอ้พวกเรา อะไรกันเนี่ย
ท่านฝากอะไรไว้ท่านมอบอะไรให้พวก
นี่มัน
สิ่งของจากเทพมันคืออะไรล่ะ
เรา ท่านให้พรอะไร
นั่นคือพรใช่ไหม
นี่
วัตถุ
ท่าน
คือสิ่งใดท่านนักบวช
นั่นคืออะไรท่าน
ฉันว่าสิ่งที่ เรามาหา เราเจอแล้วล่ะนี่แหละที่เรามาที่นี่พวกเราอยู่ที่นี่กันเป็นร้อยปีก็เพราะไอ้เจ้าสิ่งนี้ฉันจะตั้งชื่อมันว่าดวงไฟแห่งแกนโลกแล้วกันนะทำไมเทพเจ้าไคเซอร์คัสถึงมาปรากฏต่อหน้าพวกเราล่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าศรัทธาก็ได้นะท่าน
ฉันขอพูดแทนท่านมีเสียงในหัวของฉันมันดังขึ้นเขาพูดว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเราไม่สมควรเอากลับไปให้ลีโอนายที่4ของเรานั่นเพราะว่าพวกเราคือผู้ถูกเลือกต่างหากเราคือผู้ถูกเลือกถ้าท่านจะให้เองท่านเป็นเทพเจ้าเขาสามารถที่จะไปเอาสิ่งนี้ไปให้ลีโอนายที่ไปเลยไม่ใช่หรือยังไงล่ะพวกเรา
จริงด้วย
จะมาให้เราทำไม
ใช่ท่านจริงด้วย
จริงจริงด้วยท่านเทพเลือกเรา
ต้องมาลำบากมาหาเราด้วย
ท่านเทพเลือกเราอีกก็ถูกอีก
หลังจากนี้ฉันอยากให้พวกนายทุกคนละทิ้งบ้านเกิดของตัวเองซะ Holy Magos Empire เราจะไม่กลับไปที่นั่นอีกเราจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าของเราเขาเลือกเราเรามีภารกิจที่จะต้องไปทำกันต่อผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่สมควรได้รับพลังจากเทพเจ้าเรายังไม่รู้วิธีใช้เจ้าสิ่งนี้ แต่ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานลูกหลานของพวกเราจะได้ใช้มันฉันจะนำสิ่งนี้พร้อมกับพวกนายทุกคนขึ้นไปทางเหนือเราจะเอาสิ่งนี้ไปไว้สักที่ที่หนึ่งที่มันปลอดภัยที่สุดไม่ให้มีใครเห็นมิเช่นนั้นลีโอนายที่4จะต้องตามล่าพวกเราเขาอาจจะรู้ว่าพวกเราในนี้ได้พลังจากเทพเจ้ามาแล้วนั่นก็คือดวงไฟแห่งแกนโลกที่ฉันถืออยู่มันเป็นของพวกเราทุกคนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่
ใช่แล้ว
แล้ว
มันเป็นของเรา เรียบร้อยแล้วล่ะพวกเราทีนี้เราก็ฝังมันได้แล้วปิดผนึกปิดตายอยู่อย่างนี้เลยแล้วกันนะจนกว่าพวกเราจะรู้วิธีการใช้มันโอเคไหมพระเจ้าเขาบอกกับฉันว่า พวกนายทุกคนในนี้ถูกเลือกเราจะสถาปนาพวกของเราเองซะและเราจะมีกองกำลังมากขึ้นเราจะเป็นเมืองอนาคตเราจะเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ฉันจะตั้งชื่อพวกเราตามชื่อกลุ่มทหารของพวกนายเทอรอนเราเป็นผู้สูงส่งแล้วไฮเทอรอนเป็นยังไง
ไฮเทอรอน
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 เมื่อเวลาผ่านไปฉันเชื่อว่าด้วยสิ่งที่เราได้มานั้นจะทำให้พวกเรา ลูกหลานของเราทุกคนจะแข็งแกร่งกว่าทุกคนเราจะมีเทคโนโลยีหรือสิ่งต่างๆที่ผู้คนอื่นฝ่ายอื่นคิดไม่ได้นี่แหละคือพวกเรา
และนี่ก็เป็นบทสรุปการก่อตั้งจักรวรรดิใหม่ครับ จุดเริ่มต้นจากการเป็นทหารของศาสนจักรโฮลี่มาร์กอสสู่การก่อตั้งจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่อย่าง High Terron ตัดภาพมาที่ยุคปัจจุบัน ฝ่าย High Terron หลังจากโดนลุดวิกเกรียนโดยการส่งแร่แกรไฟต์และ EMP เข้าไปในใจกลางเมืองหลวงทำให้เกิดเหตุการณ์ Interdimension Death World เป็นเหตุให้เมืองหลวงของ High Terron ล่มสลายในทันที เมื่อไม่มีใครสั่งการจักรวรรดิ High Terron จึงล่มสลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เฮอริกและอดอฟซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยของ High Terron นั้นยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาจึงรวบรวมสมาชิกที่เหลือก่อตั้งกลุ่มใหม่ที่มีชื่อว่า New Terron และนี่ก็คือภารกิจแรกของพวกเขาครับ
สวัสดีสหายโอ้รวมกันได้เยอะเลยฉันพันตรีคิมเลอร์ ตอนนี้เฮอริกให้ฉันมาแจ้งภารกิจเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆเพราะเราไม่ต้องการให้คลื่นวิทยุหลุดลอดออกไปฉันคือกลุ่มลาดตระเวนได้รับคำสั่งจากเฮอริกให้ตามหาไอสวะลุดวิกที่อยู่ทางทิศตะวันตกเราตามล่ากันมา1 เดือนแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ตอนนี้พวกเราเหลือกันไม่มากฟังนะ เกิด Interdimension Death World ขึ้นที่ไฮซิตี้ลูกเมียของพวกนายทุกคนที่รู้จักตายห่าหมดแล้วด้วยฝีมือไอ้ลุดวิกเราไม่รู้ว่ามันทำอย่างไงแต่สิ่งที่เราเห็นในกล้องวงจรก็คือมันใช้แร่กาไฟรวมกับ EMP ทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กของโลกเกิดสภาวะ Interdimension Death World เกิดขึ้นพี่น้องเราถูกตัดขาดทุกอย่างจากโลกภายนอกเราติดต่อไฮซิตี้ไม่ได้และน่าจะล่มสลายไปแล้วหุ่นยนต์ไททันที่อยู่ในนั้น อยู่ใน พื้นที่ต่างๆและตรงนี้ เป็นสนามบินที่เราใช้ในการขนส่งมันเป็นพื้นที่ของเรา เรามีไททันจำนวนมากอยู่ในพื้นที่นั้นแต่มันหลุดการควบคุมไฮซิตี้ระเบิดไปแล้วตอนนี้ไททันที่อยู่ในนั้นมันอยู่ในโหมด war zone มันไม่รู้จักพวกเราเพราะฉะนั้นแล้วกำจัดพวกมันซะการที่พวกนายนัดเจอกันที่นี่คือเราต้องการให้พวกนาย เข้าไปที่อาคารทางซ้ายทิศนั้น มองตรงไป มันอยู่ทางนู้นทิศซ้ายกับทิศขวาเป็นโรงเก็บยาน dropship ของพวกเราที่นั่นมีถังยูเรเนียมเหลืออยู่2ถังบรรจุกราไฟต์เต็มที่ฉันต้องการให้พวกนายเอากลับไปให้เออริกเขาจะพยายามสกัดเป็นระเบิดซึ่งอาจทำให้เกิด Interdimension Dead World อ่อนได้ แล้วเราจะใช้ระเบิดพวกนั้นในการแทรกซึมเข้าไปที่ค่ายของไอ้ลุดวิกนั่นฉันไปละเจอกันละเออร์ดอฟเจอกันที่ฐาน Z2
ใครเทอรอนใคร
เทอรอน
ใครเทอรอน
ใครเทอรอน
หลังจากรับภารกิจเรียบร้อยพวกนิวเทอรอนก็ได้เดินหน้าทำลายหุ่นยนต์อย่างต่อเนื่องและพยายามเข้าไปเอาถังที่เก็บแร่แกรไฟต์ไว้เพื่อจะเอาไปพัฒนาเป็นอาวุธแบบใหม่ซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ช่วงท้ายคลิปครับผมแจ้งก่อนเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท้ายคลิปมันเกิดก่อนอีเวนท์ที่ดูกันตอนนี้นะครับ และผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้เมืองเกือบล่มสลายครับบอกเลยครับว่าอย่างฮา
มันได้ผลมันได้ผล มันได้ผลพังแล้ว
ทุกคนกลับมารวมกันที่เดิม
มันได้ผล ได้ของแล้ว
อันนี้ก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้เวลาถอยกันแล้วครับ
คนส่งข่าวบอกว่าเราต้องไปหาเฮอริกที่ Z2 ใช่ไหมนะ
ใช่ อีกไกลเลยกว่าจะเดินทางไปถึง สะพายเรือกันไหมล่ะ
ประมาณ10 วันน่าจะได้อยู่ไม่น่าเป็นไร
ได้
เราต้องเดินเท้ากันไปไหนดูของที่เรา
กระสุนของฉันก็ยังเหลืออยู่
สู้ฝากมันเอามันมาสิ
วางกล่องลงเลยขนม
เอาให้บอสดู
โอเค วัสดุครบถ้วน
หลังจากได้แร่แกไฟมานะครับพวกเราก็เอาของไปส่งให้เฮอริกครับ แต่พวกเราก็ดันเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดครับ
พวกนายน่าจะรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้แล้วนะ อาจจะเหลือเพียงแค่พวกเราแต่นี่เป็นว้าวที่แข็งแรงที่สุดเราจะรอคอยพวกของเราอยู่ที่นี่และจากนั้นเราจะเริ่มมุ่งไปทางทิศตะวันตกต่อไป ฉันจะสร้างสิ่งที่ไอ้ลุดวิกมันใช้ทำกับจักรวรรดิของเราไอ้นี่มันฉลาดเป็นกฎ ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันรู้ได้ยังไงว่าปรากฏการณ์นี้มนุษย์ทั่วไปสามารถควบคุมให้มันเกิดขึ้นได้ ด้วยแร่ที่พวกนายนำมา การแก้แค้นจะต้องเกิดขึ้น
ว่าแต่ในห้องนี้มันมีอะไรกันแน่ ทำไมเราถึงยังไม่เข้าไปเอาอาวุธด้านในกันอีก
เดี๋ยวฉันกำลังจะบอกนายว่าเมื่อ Interdimension Death Zone เกิดขึ้นดูเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะหลุดออกมาด้วยเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้อยู่ในมิติของเรา ฉันคิดว่ามันน่าจะบังเอิญน่ะ ฉันเลยจับมันเอาไว้ ขังไว้ในห้องนี้แหละ มันดูเชื่อฟังดีนะ แต่ฉันคิดว่า มันน่าจะสติแตกไปแล้วล่ะ มันพูดแต่คำเดิมๆพวกนายอยากรู้กันไหมล่ะว่ามันพูดว่าอะไร
แน่นอนอยู่แล้วครับท่าน
อยากรู้ท่าน
เอาล่ะ ตามเข้ามา พวกเรา
How dare you enter my lair, scumbags! Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is. This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Here are the rules.
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Easter egg จากทางผู้สร้างนะครับ คนที่โดนจับอยู่ในห้องนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นเดวิดจากจักรวาล Atomic Land นะครับ ซึ่งก็คือเซิร์ฟเดิมที่เนื้อเรื่องจบไปแล้วครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าคิดถึงครับ ในอนาคตก็อาจจะมีการ crossover ข้ามจักรวาลกัน หลังจากจบภารกิจล่าสุด วันเวลาก็ได้ผ่านไปครับ จนนิวเทอรอนได้ค้นพบว่าจริงๆ แล้วเหตุการณ์ Interdimension Dead World นั้น ไม่ใช่แค่การที่มีคนตายโผล่ออกมาในโลกของเราเท่านั้น แต่มันเป็นการที่โลกของคนตายซ้อนทับกับโลกของคนเป็น หมายความว่าพวกเราเองก็สามารถเดินทางข้ามไปอีกโลกหนึ่งได้เช่นกัน และในโลกนั้นก็มีอาวุธที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกของเรา ภารกิจในการตามล่าอาวุธข้ามจักรวาล จึงได้เริ่มต้นขึ้น
เราได้รับการติดต่อล่าสุดจากกลุ่ม Terrian Industry ที่ได้สร้าง vault ให้พวกเราอยู่แถวนี้ พวกเขาสกัดยา เราเรียกว่ายาเหนือมนุษย์แต่นะ จะเรียกอย่างนั้นดีไหม แต่จริงๆแล้วมันมีชื่อของมัน
แถวสุดท้ายเลย
นั่นคือยาที่พวกนายได้รับกันไป เมื่อพวกนายกินแล้วร่างนายของนาย จะมีความทนทานเหนือมนุษย์ นายจะไม่เหนื่อย จะไม่รู้สึกหิว นายจะต้องการแค่การฆ่าล้างเท่านั้น นี่คือที่เราต้องการอยู่แล้ว รับมันไปแล้วเตรียมฉีดเข้าร่างกายตัวเองซะ เพื่อทำให้ตัวของนายนั้นแข็งแกร่งขึ้น กระสุนทั่วไปจะเจาะเกราะเข้าเนื้อและกระดูกของนายไม่เข้าเมื่อนายกินสิ่งนี้เข้าไป สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ ฉันจะปาระเบิด EMP ลงพื้น ร่วมกับกาไฟเพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแถบนั้นกลายเป็น Interdimension Dead World และฉันหวังว่ามันจะไปโผล่ที่มิติของไอตัวบ้านั่น เมื่อนั้นฉันจะเข้าไปขโมย เราทุกคนจะรีบไปขโมยอาวุธของพวกมัน ตอนนี้มิติของพวกมันเข้าสู่ปีที่ 3,000 เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปที่นั่นในปีของเรา ทำการเปิดช่องว่างประตูมิติ แล้วเข้าไปขโมยอาวุธของพวกมัน แล้วใช้ EMP ทำให้กลับสู่สภาวะเดิมให้พวกเรากลับมาที่มิติเดิมที่นี่ โอ้ ดูฐานพวกมันสิพวกเรา
กว้างใช้ได้เลยท่าน
มีการเปิดเพลงแบบไอ้พวกคนอิสระเสรีอย่างนั้นเหรอ ทุเรศจริงๆ โลกที่ไร้ระเบียบ ดูเหมือนว่าพิกัดที่เฮอริกให้มาถูกต้องนะ ที่เขาจัดการไอ้ตัวนั้น ฉันจะใช้มันเลยนะทุกคน โอเคไหม เราจะเปิดประตูเข้าสู่อีกมิติหนึ่งเตรียมตัวพวกเรา
รับทราบ
ทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยิงมันให้หมด
คลื่นไฟฟ้ากระแทก
ยิงมัน มันมีอะไรแปลกๆเอามัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้บ้า
มาจากข้างบน
ไหนกันเนี่ย
หลังจากเคลียร์ตรงนี้เสร็จนะพวกเราก็เตรียมตัวออกไปค้นหาอาวุธในตำนานกันนะครับ
พวกนายรู้สึกไหมว่าเมืองนี้ม่านหมอกเยอะมากเลยโลกใบนี้มันไม่เหมือนกับโลกของเรา
มืดมากเลยท่าน
ทัศนวิสัยแย่มาก
อากาศหนาแน่น แต่มันผสมไปด้วยอะไรก็ไม่รู้
มันเขียนว่า Atomic Weapon โดย อะไรเนี่ย Atomic Weapon พิทักษ์โดยวอลการ์ด น่าสนใจจริงๆพวกเรา ตามฉันมา
มันคืออะไรท่าน
นั่นน่ะสิ ขึ้นไปดูกันดีกว่าข้างบนนี่แหละที่เฮอริกต้องการ
เฮอริกก็บอกว่ามันอยู่อีกมิติหนึ่ง มีอาวุธอะไรก็ไม่รู้
จะบอกนะว่าไอ้ถังนี่
ให้ตาย การแย่มากฉันน้ำมูกไหลไม่หยุดเลยตอนนี้
วิธีการเปิด ถูกเข้ารหัส ด้วย สิ่งที่เรียกว่า Atom Code สิ่งนี้เก่ามากแล้ว เก่ามากอายุ น่าจะมีประมาณ800ปีอย่างที่เฮอริกว่าจริงๆนะ ตรงนี้เขียนว่า ตั้งแต่ปี 1950 ถูกนำมาจาก มอสโก ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ฉันคิดว่าไอ้นี่มันน่าจะเสื่อมสลายแล้วมากมัน800ปี โอ้นี่ไง
ได้ผลแล้วท่าน
ฉันกำลังเอามันออกมานะ ได้แล้วนี่ไงพวกเรา มันคืออะไรเนี่ย
โอ้ข้าเห็นแล้ว
ไหนลองมาดูกันดีกว่า
บรรจุภัณฑ์เหรอฮะ
เหมือนกระติกน้ำเลยนะ
มันไม่น่าใช่กระติกน้ำนะทรงเนื้อนะ
ไม่น่าหรอก
มันข้างในนี้มี
เหมือนเป็นแร่ธาตุก้อนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ก็ดูมีความคล้ายๆกับแร่อันตรายของโลกเรานะ แต่ว่าก็ไม่เหมือนกันทีเดียว
แน่นหนา
เราจะเอากลับไปที่โลกของเราไหม
ใช่ ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ
แต่เดี๋ยว
มันเป็นอาวุธที่เราไม่ค่อยเข้าใจอะนะเป็นว่ามันเป็นไรเราเอากลับไปที่โลกเราดีกว่าโอเคไหม
ด้วยเหตุนี้นิวเทอรอนจึงได้ครอบครองอาวุธใหม่ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีพลังทำลายล้างมหาศาลขนาดที่สามารถทำลายโลกทั้งใบของเดวิดได้ในคราวเดียว นี่จึงถือเป็นภัยคุกคามครั้งใหม่ที่พวกเราไม่อาจรับมือได้โดยลำพัง เป็นยังไงกันบ้างครับจบไปแล้วนะครับสำหรับความเป็นมาอันยาวนานของ New Terron นะครับ กว่าจะมาเป็น New Terron ในยุคปัจจุบันได้นี่ไม่ง่ายนะครับ ผมเน้นมุมมองที่เป็น Storyteller หรือว่าเป็นผู้เล่าเรื่องราวนะครับ บอกเลยว่าผูกเนื้อเรื่องได้แจ่มว้าวจัดเลยนะครับ แทบจะทุกเรื่องนะครับมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยครับ และตอนนี้นะครับทั้งอาวุธในตำนานและอาวุธจากอีกจักรวาลหนึ่งก็มาอยู่ในมือของ High Terron ไปที่เรียบร้อยครับ ผมยังมองไม่ออกเลยว่าเหล่าเสรีชนเนี่ยจะรอดชีวิตยังไงนะครับ <laughs> เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าเละเทะแน่นอนนะครับ แค่นี้ยังไม่พออีกหรืออะไรประมาณนี้นะครับ หรือพระเจ้าจะปรากฏตัวเพื่อมาช่วยนะครับ ต้องรอติดตามรับชมใน EP ถัดๆไปนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่อง EP นี้จบเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกันได้นะครับ นอกจากเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์ย่อยๆที่จะสุ่มเกิดด้วยครับ ผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอยู่มาให้ดูกันนะครับ
เฮ้ย แก วางอาวุธลงเนี่ย
เฮ้ย พวกแกมาทำอะไรที่นี่นะ
ตอนเนี้ย แกดวงไม่ดีแล้วแหละแกจะต้องตายแน่ แต่ถ้าแกไม่อยากจะตาย แกรับข้อเสนอของฉันไหมล่ะ มีข้อเสนอที่จะให้
ข้อเสนอเหรอ ฉันก็ไม่อยากตายอะนะ นายจะให้ฉันทำอะไรล่ะ
ฉันจะให้ระเบิดไป5 อัน เอาไประเบิดในค่ายของแกซะ
ฉันต้องระเบิดอะไรนะ
เอาไประเบิดในค่ายของนายซะ
ระเบิดอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ แต่นั่นมันเป็นการทรยศพวกพ้องของฉันนี่
อยู่ที่นายจะเลือกหรือเปล่านั่นแหละ
แกก็ไปสร้างความปั่นป่วนซะ และให้มันฉัน แต่ถ้าเกิดแกไม่ทำ แกจะไม่รอดกลับไป
ฉันก็ได้ฉัน
และมีอะไรดีๆฉันจะให้แกเห็นไหมเนี่ย
โอ้ ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนเลยนะ ดูแล้วมันช่าง
คำถามสุดท้ายแกจะเอาไปหรือเปล่า
คิดว่าถ้าฉันไม่เอาฉันก็จะ ตายอยู่ที่นี่สินะ ดูแล้วก็ฉันไม่มีทางเลือกนะ ก็คงต้อง รับข้อเสนอของพวกแกนะ แต่นี่ไม่ใช่เพราะว่าฉันอยากได้ของนะ ฉันแค่ไม่อยากตายนะ ก็เพื่อความอยู่รอด เพราะว่าฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน โอเค เอาเป็นว่าฉันรับข้อเสนอของแก
แกทำดีแล้วแหละ
ตรงอีเวนต์ตรงนี้นะครับ ก็จะเลือกรับข้อเสนอหรือไม่รับก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่รับเนี่ย ก็อาจจะตายครับ แล้วผมก็รักตัวกลัวตายนะครับ ชีวิตมีน้อยครับ ก็เลยต้องจำใจรับข้อเสนอนะครับ ไม่ได้ต้องการจะรับไอเทมแต่อย่างใดนะครับ ผมชี้แจงอีกทีหนึ่ง <laughs> เรียบร้อย มีใครเชื่อบ้างเนี่ย ถึงตรงนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมคิดแค่ว่า เอ้ย ระเบิดที่ให้มามันเป็นระเบิดแก๊สนะครับ แล้วก็ไม่มี damage นะครับ ก็คิดว่า ถ้าปาในค่ายนิดหน่อยเพื่อนก็คงตกใจเฉยๆนะครับ แต่มันก็ดันเกิดเรื่องไม่คาดฝันครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่ค่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็คิดจะเริ่มแผนการปาระเบิดแล้วครับ แต่ว่าเพื่อนนี่สิครับวิ่งตามติดเหมือนรู้นะว่าผมกำลังจะทำชั่วอะไรบางอย่างนะครับ เรียบร้อย ก็อาจจะมีเซนส์อะไรก็ได้นะครับ ขอโทษด้วยนะเพื่อน อันนี้ทำไปเพื่อความอยู่รอด ไม่ได้ทำเพื่อของแต่อย่างใดนะครับ ย้ำอีกที <laughs> เรียบร้อย เลดวิงมันซื้อได้นี่ว่า <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ผมได้มุมเหมาะแล้วครับ นี่แหละ ตรงนี้แหละ ไม่มีคนนะครับ ผมก็เตรียมตัวที่จะควักออกมาครับ ควักระเบิดนั้นนะครับ 3 2 1 แวบ ปาไปแล้วครับ แล้วเราก็มาเนียนๆอยู่ตรงนี้นะครับ ทำตัวเป็นมายืนจ้องตรงนี้นะครับ ไม่รู้จ้องทำไมครับ <laughs> ถ้ามีคนมาเห็นนี่น่าจะมีพิรุธจัดเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ลองปาไปแล้วเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่มีใครเห็นนะครับ ก็เลยปาอีกลูกหนึ่งครับ นี่เป็นไง ทำงานดีซะด้วย High Terron เห็นคลิปนี้ก็ฝากให้รางวัลผมเพิ่มเติมด้วยนะครับ <laughs> เรียบร้อย นี่ครับ ปาลูกแรกไปไม่มีใครเห็น มีปาลูก2แถมด้วยนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวดูเหตุการณ์กันครับ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่พวกเรา พวกเรามีที่ไหนละท่าน
เรามีที่ไหนแล้วท่าน ตอนนี้ทุกคนก็หากันให้ควักแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ ระเบิดแก๊สมันไม่ใช่แบบเซิร์ฟทั่วไปนะครับ คือมันหายากมากๆครับ แล้วมันก็ไม่ drop ด้วยครับ มันก็ต้องเป็นของที่เสกขึ้นมาหรือว่าของที่ High Terron เอามานะครับ
ระวังด้วยนะ
ก็มั่นใจได้เลยครับว่าไม่ใช่ของของพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ปาไปเนี่ยครับ ตามเนื้อเรื่องมันไม่ใช่ระเบิดแก๊สครับ มันเป็นอาวุธอะไรบางอย่างที่ผมคาดไม่ถึงครับ เพราะว่าตอนนั้นเนื้อเรื่องยังไม่ได้เฉลยนะ ผมก็เลยไม่รู้มันคืออะไรครับ
ผมก็ว่าเสียงอะไรที่ไหนได้มันเป็นเสียงแก๊สนี่เอง
ตามสบายเลยเดี๋ยวเราจะ
เปิดควัน
อ๋อใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่ได้เห็นมันมานานมากแล้วนะไอ้ระเบิดควันแบบนี้ ขนาดพวกเรายังไม่มีกันสักลูกเลย
ขนาดพวกเรายังไม่มีกันสักลูกนะครับ แต่ผมมีถึง5ลูกนะครับ เรียบร้อย ผมนี่แม่งโคตร impostor นะครับ ตอนนี้ก็พยายามนั่งเนียนอยู่นะครับ ทุกคนจะได้ไม่สงสัยครับ ทำตัวแบบชี้ปืนไปทางนู้นทางนี้นะครับ ชี้ไปเรื่อยครับตอนนี้
แล้วใครมันจะมีไอ้ของพวกนี้อะถามจริง
ใช่สิ
นั่นไงนั่นไงตรงนู้นอีกแล้วข้างหน้าน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยระเบิด
ระวังนะ ระวังนะ ระวังด้วย ระวัง
ระวังระวังนะ
ส่วนลูกนี้นะผมไม่ได้เป็นคนปานะ แต่ว่ามันมีคนปาแสดงว่านอกจากผมแล้วเนี่ยครับ ก็ยังมี impostor อย่างน้อยอีก1คนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้ครับว่าเป็นใคร
เฮ้ย อันนี้มันอยู่กลางเมืองเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ลุดวิกคืออะไรเนี่ย
ใครวะ
มันไร้
พวกเรามองไม่เห็นตัวน่ะพวกเรามองไม่เห็นตัวเลย
แล้วก็เรียบร้อยครับ Imposter อีกคนหนึ่งนี้ทำหน้าที่ได้ดีนะครับปาระเบิดควันรัวๆนะครับ ของเขาจะเป็นระเบิดควันนะครับ ส่วนผมเป็นระเบิดแก๊สนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเป็นใครนะ เพราะว่าไม่เห็นตอนปานะครับ แล้วก็อาจจะมี High Terron ติดต่อแยกไปนะครับ ตอนที่ผมเล่นตอนนี้ครับ ผมคิดแค่ว่าโอเค ถ้ามันปาระเบิดแก๊สเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำ damage ไม่ได้ทำความเสียหายให้เมืองใช่ไหมครับ ผมก็เลยกะว่าโอเคงั้นได้มา 5 ลูกเนี่ย ผมก็จะปาให้ครบ 5 ลูกเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อเรื่องมันยังไม่ได้เฉลยครับ ว่าสิ่งที่ผมเพิ่งปาไปมันคืออะไรนะครับ ถ้ายังจำกันได้นะภารกิจที่ 2 ที่พวก New Terron ไปทำก็คือ ยิงหุ่นยนต์และเอาแร่แกรไฟต์ที่เหลืออยู่ให้เฮอริกใช่ไหมครับ ถึงตอนนี้น่าจะนึกกันออกแล้วนะครับ ถ้านึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมตัดมาให้ชมกันอีกครั้งนะครับ
ที่นั่นมีถังยูเรเนียมเหลืออยู่2ถังบรรจุกราไฟต์เต็มที่ ฉันต้องการให้พวกนายเอากลับไปให้เออริก เขาจะพยายามสกัดเป็นระเบิด ซึ่งอาจทำให้เกิด Interdimension Death World อ่อนๆได้ แล้วเราจะใช้ระเบิดพวกนั้นในการแทรกซึมเข้าไปที่ค่ายของไอ้ลุดวิกนั่น
รับทราบ
และใช่ครับ ตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันคือระเบิดที่ทำมาจากแร่แกรไฟต์อ่อนๆครับ ซึ่งมันทำให้เกิดเหตุการณ์ Interdimension Death World ได้ครับ ที่ผมปาไปตอนแรกแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าปริมาณมันไม่มากพอครับ แต่พอปาระเบิดลูกที่ 3 ไปเท่านั้นแหละครับ ทุกคนน่าจะเดาต่อได้นะครับ
ได้ยินเสียง ตัวสัตว์ประหลาด โอ้ยลูกหมด
ต้องบอกว่าการเกิด Interdimension Death World ใน Event Story หลักกับการเกิดในชีวิตประจำวันนี่แตกต่างกันมากครับ เพราะใน Story นะครับ ถ้าเราเกิดตายหรือล้มขึ้นมานะครับ เราจะไม่เสียชีวิตจริงๆครับ เพราะเป็นการตายใน Story นะครับ แต่ถ้าเกิดเราล้มหรือตายในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะเสียชีวิตครับ ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยทุกคนจะมีชีวิตเท่ากันที่ 8 ชีวิตครับ แต่ถ้าเราตายแล้วเกิดใหม่จนชีวิตเหลือศูนย์นะครับ เราจะต้องสร้างตัวละครใหม่หรือ role ใหม่ครับ สอบเล่นใหม่หมดเลยนะครับ ก็ถือเป็นการให้คุณค่ากับชีวิตคล้ายกับชีวิตจริงนะครับ ในส่วนของเหตุการณ์นี้ใครตายผมก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า weapon charm 2อันนี้มันล่อใจจริงๆครับ เอ้ยไม่ใช่ ผมก็รักตัวกลัวตายนะทุกคน <laughs> แล้วผมก็สารภาพตรงนี้เลยนะว่าผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นมันคืออะไร ผมก็รับมามั่วๆนะครับ เรียบร้อย ทุกคนซวยกันหมดนะครับ ก็เพื่อความอยู่รอด เพราะว่าฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย